สวยและใหญ่มากครับปลาสลิดปลากินพืชออกลูกได้เองตามธรรมชาติโอ้โห ใส่ถุงไปเลยครับนี่รับประกันปลาครบจำนวนและแข็งแรงหน้าฟาร์มก็จะแบบนี้ครับนี่มาจากที่ไหนครับผม
อ๋อ อันนี้มาจากพระพลาชัย
พระปาชัยบุรีรัมย์นะครับนี่มาเอาปลาเลยครับวันนี้
อ๋อปลาสลิดกับปลา
ปลาสลิด
อะไร ปลาเนื้ออ่อนนะ
เนื้ออ่อนโอเคปลาสลิดเนื้ออ่อนนี่ครับบริเวณหน้าฟาร์มมาจากสระแก้วก็มานะครับนี่ครับหน้าฟาร์มก็แบบนี้ทั้งวันนะครับได้ทั้งพันธุ์ปลาและอาหารปลาพันธุ์ปลาอาหารปลาแบบนี้พันธุ์ปลานี่ วันนี้มีสิบแปดชนิดนะครับผมเสาร์อาทิตย์ไม่ปิดนะครับเปิดทุกวันนะครับนี่ปลากินพืชและปลากินเนื้อนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาจากไหนครับสอบถามได้ไหม
อันนี้มาจากกรุงเทพ
โอ้มาจากกรุงเทพโอ้โหมาจากกรุงเทพเลยนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับมาจากที่ไหนครับ
สระแก้วครับสระแก้วครับ
สระแก้วรอบที่เท่าไหร่ครับ
คนที่สองนะครับ
รอบที่สองนี่ครับผมวันนี้มาปลาสลิดใช่ไหมครับ
สระเดชครับ
โอ้สระแก้วก็มากรุงเทพก็มานี่ครับ นี่เลยครับขอบคุณมากนะครับมาจากทุกที่ครับอย่างที่บอกนะครับบอยพันปลาจะอยู่ที่สุรินทร์นะครับอยู่ในหมู่บ้านละอตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์บอกแล้วว่าที่นี่มาจากทุกที่นะครับแหล่งนะครับ อ่าพันปลาที่มีมากมายนะครับมากกว่าสิบแปดชนิดนะครับผมนี่ครับแพรวพราวแล้วก็อ่าน้องเมียก็กำลังให้ กำลังนับปลาเช็คปลาอยู่นะครับนี่รับประกันปลาครบจำนวนและปลาแข็งแรงคุณภาพปลานะครับมาจากทุกที่นะครับนี่เลยมาได้เลยครับเข้าแมปพิมพ์บอยพันปลาครับผม
เอานี่เอากดเหลืองไหม
ได้ครับได้ครับกดเหลืองมีเยอะครับ
พันหนึ่ง
ได้ครับผมได้เลยครับนี่พันปลาพันปลาทุกชนิดนะครับสูตรเริ่มแรกขอบคุณครับ เปิดทุกวันครับทุกวันก็วุ่นวายแบบนี้แหละครับมาได้ครับยินดีให้คำแนะนำนะครับคำปรึกษาในการเลี้ยงปลาครับนี่ นี่ครับเยอะๆแบบนี้ครับแน่นทุกวันครับแน่นทุกวันมาได้เลยครับบอยพันปลาครับอยู่ในหมู่บ้านเราตำบลเสนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับมาได้เลยครับ
ไปค่ะ ไปกุดชุ่ม ไปกุดชุ่ม อ่ายโสธรเนาะ
จ้ะ นี่ค่ะมือใหม่หัดเลี้ยงบ่อยากให้ลงปลาในจำนวนที่หนาแน่นเกินไปหรือว่าหลายเกินไปเด้อค่ะอยากให้เน้นที่อาหาร
มือไม้มือไม้
ให้กินอาหารปลากินอาหารถึงจะโตนะคะเพราะว่าคันมันบ่ได้อาหาร
อืม เอาโปรตีนไปแลกเนื้อเนาะแพ้วเนาะ
แม่นค่ะโปรมันต้องใช้โปรตีนในการแลกเนื้อนะคะสารอาหารวิตามินยาแนมขามเหลืองการให้อาหารปลาเด้อค่ะพี่พี่
ค่ะมื้อนี้รับอ่าป้าป้าหมอหนึ่งพันตัวแล้วก็อาหารไฮเกรดหนึ่งกระสอบไปโตที่ยโสธรกุดชุ่มค่ะรอบที่เลี้ยวเพิ่นเคยเลี้ยงแล้วแต่ว่าอาจจะมีที่สอบตกอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราจะมาลื้อใหม่แล้วก็เฮ็ดให้ได้เนาะแพ้วไปจ้ายโสธรส่งเขาประกวดจ้าขอบคุณพี่มากนะคะ
ปลาหมอ จ้ะ แม่นค่ะ บอ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดิกดื่นค่ำมืดจืดตาป้านนี่ก็ยังต้องเฮ็ดงานคือเก่าอยู่ล่ะจ้านี่จ้าบอยพันป้าเด้อจ้าเฮ็ดงานฤดูเดียวค่ะเฮ็ดได้แค่หน้าฝนฝนมาก็ต้องเฮ็ดจ้าสิเปียกสิหยังก็ต้องเฮ็ดคือเก่าเฮ็ดงานป้านติดหนี้สิบล้านเด้อจ้านี่โอ้ยอันผู้ใดอยากอุดหนุนกะเชิญเด้อค่ะเชิญได้เลยเด้อค่ะมื้ออื่น มื้ออื่นกะตับอาทับทิมเด้อค่ะพร้อมแล้วเด้อจ้ามีปลาหลากหลายอื่นๆอีกหลายๆอย่างเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รักและเมตตาบอยพันปลาด้วยดีเสมอมา ขอบคุณหลายๆจ้า